คุณหมออ่าเป็นคนเสนอคุณวันนอร์ใช่ไหมผมเห็นในของคุณหมอว่าตามที่ผมเสนอ
จริงๆนะผมพูดเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะละอายพอสมควรครับคุณสรยุทธครับน้องไบร์ทครับ
อืม ทำไมฮะ อืม
ค่ะ
แต่เมื่อคืนเนี่ยเผอิญที่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยได้ไปออกรายการที่ไว้
ฮะ
ก็พูดถึงบรรยากาศของที่มาที่ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนนะครับที่ที่เป็นคนเอามาเผยแพร่
อืม อืม ครับ
ผมเขียนวันแรกเนี่ยเพียงแต่ว่า เขียนในในในลักษณะของขั้นตอนนะฮะขั้นตอนของวิธีคิด
อืม ครับ
เราต้องยอม
ครับ
ทางการเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าทางก้าวไกลเขาเป็นผู้เสนอในสภาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ตามหลักการเนี่ยก็คือท่านหัวหน้าพิธาเป็นผู้เสนออาจารย์วันนอร์
ครับ
หลังจากที่เราเรามีท่าทีไปแล้วประสานกับก้าวไกลแล้วก้าวไกลเขาก็ไปพูดคุยกับอาจารย์วันนอร์ลำดับขั้นตอนมาเป็นอย่างนั้น
อืม อืมไม่หมายถึงไอเดียที่เกิดเกิดระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยตอนนั้น
อันนี้ก็เป็นเป็นการ
ก็จะเอาตำแหน่งนี้เนี่ย ความคิดที่เป็นคนกลางเลยเนี่ยคุณหมอหรือใครฮะ
ผม ผมนั่งคุยกับทีมเจรจา
อืม
ไทยก่อนที่เราจะไปประชุมวันที่สองนะครับ
ครับ
คือบรรยากาศเนี่ยมัน ตามที่เรา
อืม
สิบโมงที่ก้าวไกลใช่ไหมครับ
ครับ
พวกเราพวกเราหมายถึงเพื่อไทยซึ่งเรามีตัวแทนสามคนก็คือ
อืม
พี่อ้วนภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคท่านเลขาประเสริฐจันทรรวงทองและผม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้รับมอบหมายว่าเป็นเป็นทีมไปร่วมประชุมพวกเราก็นัดหมายกันว่าเราพบกันก่อนนะคุยกันก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปพร้อมกัน
อืม อืมอืม
เราค่อยไปพร้อมกันอย่าไปไปคนละครั้ง
ครับ
หมายว่า นัดหมายกันที่โรงแรมใกล้ๆอะครับ
อืมอืม
ก็ไปนั่งคุยกันนั่งกินกาแฟ
อืม
สิ่งที่ค่อนข้างตึงเครียดก็คือว่า ทางออกนี่ค่อนข้างยากแล้ว
อืม
ค่อนข้างยากแล้วเนี่ยหมายว่าทางกระบวนการที่เราจะนำสู่ประชุมในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม อืม
มันเหลืออีกวันเดียวนะแล้วก็คุยเราคุยกับก้าว
ครับ ครับ
ไฟนอล
อืม
วันนี้เนี่ยไปก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะคุยกันเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่านัดหมายอาจจะคุยนอกรอบไป
อืม ครับ ครับ
พี่อ้วนก็บอกว่ามันเมื่อไม่มีทางออกแล้วเนี่ย พรรคเราก็จำเป็นต้องไปแจ้งสมาชิกการความสมาชิกว่าเราจะเสนอ
อืม
คนของพรรคเรา
ครับ
นะครับเป็นประธานสภา
ครับ อืม
สมาชิกได้รับรู้รับทราบและให้
ครับ
ตรงนั้น
ครับ
และเหมาะสมต้องเสนอชื่อหัวหน้านะหัวหน้าหมายถึงผม
อืม อืมอืม
พูดต่อหน้าผม
ครับ
ผมก็นั่งคิดนั่งตรองนะบอกว่า เราเคยคุยกันแล้วว่าทางออกเนี่ยมันมีสามมีสองทางออกเนี่ยหนึ่งก้าวไกลเป็นประธานสองเพื่อไทยเป็นประธาน
อืม
สองทางออกเนี่ยสามคนเรามีข้อสรุปร่วมกันนะครับว่าเราจะจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ได้
อืม
มีปัญหาแน่นอน
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นประธานนะครับ
อืม
แล้วก็เอาคนของเพื่อไทยขึ้นไม่ว่าใครไม่ว่าจะเป็นชื่อผมชื่ออาจารย์ชูศักดิ์หรือท่านสุชาติแล้วแต่เนี่ย
ครับ อืม
ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่แตกต่างกันและที่ร้ายที่สุดคือเราจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ได้
อืมอืม
ผมเน้นคำว่ารัฐบาลประชาธิปไตยนะคุณสรยุทธ์ครับ
อืม เข้าใจฮะอืมอืม
อ่าผมก็เลยบอกว่าถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ เอ่อ ทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองมันมันมันเป็นอุปสรรคต่อการตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่หาทางเลือกที่สามผมก็บอกว่าทำไมไม่เอาทางเลือกที่สามแล้วพี่อ้วน
อืมครับ
พี่อ้วนก็ถามว่าทางเลือกที่สามหมายถึงใครผมก็บอกอาจารย์มันนอ
อืม อืม
ก็นี่คือเกิดที่วงกาแฟที่ผมก่อนที่เขาประชุมกันพี่อ้วนก็บอกว่าเออมันเป็นไปได้นี่คุณหมอ
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
ท่านหัวหน้า
อืมอืม
เราก็คุยกันเราก็เริ่ม process ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาครับโดยพี่อ้วนเป็นคนดำเนินการแต่ว่าขยักยังไม่คุยกับก้าวไกลตอนที่ที่หารือกันตอน
อืม ครับ
ตอนก่อนที่จะ
อืม
ประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับครับ อืม
เราเราเรามา หารือกัน หลังจากที่เลิกประชุมแล้วเนี่ย ที่ประชุมก็รับรู้รับทราบเพียงแต่ว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยได้คุยกันในเรื่องนี้
อืม ครับ
ก้าวไกลยอมรับว่าให้เพื่อไทยไปดำเนินการกระบวนการภายในพรรคให้แล้วเสร็จ
อืม
แล้วก็จะมาหาข้อสรุปร่วมกัน
ครับ
อ่าอันนั้นคือแค่นี้แจ้งเป็นทางการที่ประชุมแปดพรรค
อืม ครับ
หลังจากที่เราออกมาแล้วเนี่ย พวกเราสามคนเนี่ยก็เอาแนวคิดที่เราเสนอเนี่ยมาคุยกันต่อที่พรรคก็ยังไม่ต้องหาข้อสรุปเพราะว่าคิดกันสามคนคงยังไม่จบใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
ก็มานั่งคุยกันจนกระทั่งคุยกับทางคุณนำเสนอคุณอิงคุณเศรษฐาอะไรต่างๆหลายฝ่ายหลายคนก็เห็นชอบกับแนวทางนี้พอเห็นชอบปุ๊บเราก็เลย
อืม อืม
ทางพี่อ้วนทางเลขาก็เลยต่อสายไปถึงก้าวไกลว่าเราเสนอทางออกนี้นะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็นเบื้องหลังการการดำเนินการนะครับเป็นอย่างนี้ครับ
อันนั้น อันนั้นคือคืนวันก่อนวันที่สามใช่ไหมคือวันอาทิตย์
ฮัลโหลครับ
คืนวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เสียงเสียงไม่ได้ยินครับคุณสรยุทธ์ครับ
คืนวันอาทิตย์ใช่ไหมครับคุณหมอ
วันวันที่สองนะครับ
อ่าวันที่สองใช่ใช่
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ค่ะ
วันที่สองทั้งบ่ายจนถึงค่ำ
อืมอืมอืม
นะครับ
ครับครับอ่าเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพแล้วล่ะจากนี้เป็นต้นไปคุณหมอน้อยใจไหมถามสุดท้ายอ่าบางคนก็ยังวิจารณ์ตกลงจริงใจไหมมองไอ้วันนี้ไม่เห็นยิ้มเลยวันนี้ไม่กระหนุงกระหนิงเดี๋ยวมีเหลี่ยมหรือเปล่าเพื่อนอะไรยังไงเนี่ยน้อยใจไหม
โดยด้วยความเคารพครับคุณสรยุทธ์ครับน้องไบร์ทครับผมเองเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความเคารพจริงๆในสิ่งที่ผมแสดงออกนะเป้าหมายสำคัญที่สุดคือรัฐบาลประชาธิปไตยของพี่น้องประชาชนครับ
อืม ครับครับ